สวัสดีค่ะ พบกันใน ผู้ที่เกิด วันอังคารนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 จนถึงเดือนตุลาคมนะคะ กว่าจะพบกันใหม่ นะคะ ก็กินยาวไปถึง ตุลาเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินมีเกณฑ์จะได้เงิน ก้อนใหญ่ จากที่ดิน จากการค้าการขาย หรือจาก กู้ผ่านสำเร็จ หรือจากการ เกี่ยวกับธุรกิจการงานอาชีพนะคะ ได้ เงินปันผลผลกำไร นะคะ หรือจะได้โชคลาภจาก การถูกหวยถูกสลากนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อ สลากลอตเตอรี่ติดไว้บ้างนะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคลาภใหญ่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องบ้านพักที่อยู่อาศัยก็เป็นไปตามที่คุณคิดเลยนะคะ ว่าคุณจะทำอะไรหรือ จะซื้อจะขายหรือจะทำอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็เน้นไปเรื่อง ความสำเร็จกันแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าถ้าทำเกี่ยว การกู้เกี่ยวกับเรื่องบ้าน หรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านมีความสำเร็จมีการ ได้รับเงิน นะคะ มีการ เกี่ยวกับ งานฉลองงานปาร์ตี้อะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าในดวงที่ มีคนรักคู่ครองที่เตรียมสู่ขอมั่นหมายแต่งงานก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้มีพิธีมงคลสมรสหรือไปร่วมเปิดตัวฉลอง งานแต่งงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ งานบุญซึ่งจะเป็นลักษณะที่จะไป ร่วม พิธีกันแล้วกันนะคะ จะสู่ขอมั่นหมายแต่งงานหรือจะทำอะไรเกิดขึ้นก็ประมาณนั้นนะคะ เกี่ยวกับคนรักคู่ครอง บางดวงเจ้าชะตาก็อาจจะมีเกณฑ์ เปิดตัวเปิดตนกันว่าใครเป็นแฟนใคร ใคร เป็นแฟนฉัน ใครเป็นแฟน ของเราอะไรแบบนี้นะคะ ก็กลับกันก็ได้นะคะ เป็นไวเวอร์ซ่านะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การสร้างบุญบารมีนั้นนะคะ อาจารย์ก็แนะนำให้ทำให้ต่อเนื่องนะคะ เพราะที่อาจารย์มองเห็นก็คือ เป็นการที่คุณ ลดละหรือหลงหายไปเกี่ยวกับการสร้างบุญบารมีโดยการสวดมนต์ การ ศึกษาอ่านพระคัมภีร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ลัทธิศาสนาก็แล้วกันนะคะ ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องมีเกณฑ์ที่จะ มี คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะหรือประมาณว่ามีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะขอให้คุณปรึกษา ญาติหรือผู้ใหญ่ หรือเพื่อนร่วมงานอะไรก็ได้ที่สนิทกับคุณเขาจะช่วยคุณได้ดีนะคะประมาณนั้นแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับบริวารเขากำลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนตัวอยู่นะคะหรือบางดวงเจ้าชะตาก็อาจจะมี เป้าหมายว่าอยากให้บริวารลูกน้อง หรือคนใกล้ตัว คุณปรับเปลี่ยนในตัวเองยังไงอะไรประมาณนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะได้ไป ทำงานไปเป็นระดับผู้คุมหัวหน้าผู้บริหารหรือดูแลอะไรสักอย่างซึ่งเขาต้องการ ที่จะได้งานตรงนั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนในพฤติกรรมปรับเปลี่ยนในบุคลิกภาพนะคะอาจจะเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรประมาณนี้แล้วกันนะคะหรือจะได้เป็นเจ้าของกิจการอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เป็นลักษณะคนใกล้ตัวลูกน้องหรือลูก หลานบริวารอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคนะคะก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง การแข่งขันแย่งชิงการ ถูกใส่ร้ายป้ายสีคดีความหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลให้ระวัง เกี่ยวกับเรื่อง เอกสารสัญญา การเซ็นการค้ำอะไรแบบนี้ให้ระวังการ ถูกหลอกถูกโกงหรือให้ระวัง การค้ำประกันเป็นต้นนะคะหรือใครฝากของฝากอะไรที่ ไม่มีความ น่าไว้ใจนะคะก็อาจารย์ก็แนะนำว่าให้ระวังตรงนี้นะคะเพราะจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายหรืออะไรโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดินทางก็ระวังเกี่ยวกับ เรื่องตม.เรื่อง ยวดยานพาหนะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องด่านเรื่องตำรวจเรื่องถูกใบสั่งถูกจับถูกปรับ หรือบางดวงเจ้าชะตาก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ งานสาย dark สายเทาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือโหมดกลางคืนนะคะประมาณนี้นะคะเป็นกะกลางคืนหรือเป็นงานผับบาร์งานกลางคืนหรือเปลี่ยนกะเปลี่ยนเวลาทำงานเป็นต้นนะคะให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีโยนบาปโยนความผิดมาให้นะคะให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีความได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ระวัง ให้ดีนะคะเพราะฉะนั้น ก็อย่าไว้ใจใครมากมายนะคะหมายถึงว่าเพื่อนร่วมงานก็ ความลับก็ไม่มีในโลกเนาะ ก็ระวัง การถูกแทงข้างหลังหรืออะไรได้เพราะฉะนั้นความลับ อะไรที่คิดว่ามันไม่ปลอดภัยก็ควรจะเก็บไว้กับตัวเองถึงความลับจะไม่มีในโลก แต่ไม่ไว้ใจใครก็อย่า ไปพูดต่อบอกต่อนะคะควรเก็บไว้กับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เก็บความดีใจอะไรไว้บ้างก็ดีสำหรับบางดวงเจ้าชะตานะคะพอมีการอาจจะแย่งซีนแย่งผลงานหรืออะไรเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้น การที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครการเงินการทองอะไรแบบนี้รวมแล้วทั้งหมดทั้งมวล ในช่องทางของการเงินก็ถือว่าฟ้าเปิดหรือดวงเปิดนะคะก็เป็นลักษณะที่จะมีโชคลาภโชค ก้อนใหญ่เข้ามาหานะคะก็เสี่ยงลอตเตอรี่ติดไว้บ้างนะคะอาจจะถูกรางวัลใหญ่เป็นเศรษฐีข้ามคืน เป็นเศรษฐีใหม่อะไรเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ตกงานรองานก็มีเกณฑ์จะได้รับโปรเจกต์งานใหม่ได้เริ่มอะไรใหม่ๆหรือลงทุนอะไรใหม่ๆได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้น ภัยพิบัติ ที่คุณมีปัญหาอยู่ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะรออะไรอยู่นะคะจะนานแค่ไหนรอแบบทรมานจิตใจเหลือเกินก็มีเกณฑ์จะได้บรรลุเป้าหมายในเร็ววัน coming soon นะคะก็ฟ้าเปิดแล้วก็เร่งสร้างบุญบารมีเป็นสำคัญนะคะ เป้าหมายของคุณกำลังจะ ทะลุยอดทะลุเป้านะคะเข้าสู่ ความสำเร็จ success more successful อะไรแบบนี้นะคะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจ พัฒนาตนพัฒนาในกิจการงานที่คุณทำนะคะ ใน งานที่คุณทำไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานอะไรขอให้รักในอาชีพนั้นๆแล้วคุณจะมีความสุขกับมันจะไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะให้ใจให้เวลา นะคะพัฒนา ฝีมือพัฒนา การสื่อสาร นะคะถ้าใช้คำพูดการสื่อสารออนไลน์ก็ควรจะมีการพัฒนานะคะเสื้อผ้าหน้าผมหรือการพูดการจาคำพูดอะไรแบบนี้นะคะเพื่อแสดงศักยภาพของคุณออกมานะคะ คุณมีความรู้ด้านใดก็เพิ่มความรู้ด้านนั้นขึ้นมาอาจจะเป็นช่องทางที่จะได้เงินเพิ่มก็ได้นะคะ ความสุขสมหวังก็ให้ระวังเรื่อง สุขภาพให้ระวังไมเกรนความดันนะระวังโรคเก่าจะกลับมานะคะให้ระวังสภาวะอารมณ์เป็นสำคัญนะคะใครเจ็บป่วยแล้ว มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่เป็นหายแล้วก็อาจจะกลับมาใหม่ได้เพราะฉะนั้นให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการอยู่การใช้อารมณ์เป็นสำคัญนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าธุรกิจการงานอาชีพของคุณเป็นอย่างไรทำอะไรทำเกี่ยวกับอะไรก็ขึ้นอยู่กับภาวะของเศรษฐกิจผันผวนนะคะยังอยู่ในช่วงของโรคระบาดอยู่ยังไม่หมดไป โดย 100% นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวัง save ตัวเองให้มากที่สุดนะคะ มีการแข่งขันแย่งชิงในทุกๆทางนะคะไม่ว่าความรักไม่ว่าการงานการอาชีพการ อะไรทั้งหมดทั้งมวลนะคะเพราะบริวารไม่ดีไม่ซื่อสัตย์ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองเพราะฉะนั้น สิ่งใดที่ มองเห็น หรือสอดส่องก็ควรจะดูแลให้ทั่วถึงนะคะพอปล่อยปละละเลยก็อาจจะมีอะไรตกหล่นทำให้เสียหายสูญหายได้เพราะฉะนั้น ก็ดูแลดีๆแล้วกันนะคะเพราะคนวันอังคารมี sixth sense มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะ เป็น อะไรคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลนี้นะคะหลายนามหลายผู้หลายคนหลายท่านนะคะดูแลปกปักรักษาเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณ ให้สร้างเสริมทางบุญให้แน่นๆนะคะจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ ดูแลคุณตลอดไปนะคะสิ่งใดที่ไม่ดีเขาก็จะมาเตือนมาบอกคุณ หรือผู้ที่คิดไม่ดีก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะเพราะฉะนั้น เสริมทางบุญแน่นๆแล้วกันนะคะมาสรุปกันเลยดีกว่านะคะให้สวดมนต์นะคะ แน่นๆนะคะเสริมทางบุญกลับมาสร้างเสริมบุญบารมีนะคะสอรี่นะคะ อาจารย์ทำไพ่ลง นะคะเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะด้วยการสวดมนต์สร้างเสริมบุญบารมีแล้วก็ทำบุญลงศพ นะคะแล้วก็สวดมนต์ให้ประจำไม่เช่นนั้น โรคเก่าจะกลับมานะคะใครที่ไม่เคยเจ็บป่วยก็อาจจะมีการเจ็บป่วยแอดมิดผ่าตัดอะไรเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ สวดมนต์ให้ประจำ ทำให้ทุกวันนะทำทุกวันไม่ได้ก็อย่าหยุดทำแล้วกันนะคะทำบ้างไม่ทำบ้างก็ยังดีดีกว่าทิ้งร้างห่างหายทำให้ หลงทางนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเป็นผลบุญผลกรรม ที่คุณจะต้องทำ ต่อเนื่องไปในชาติปัจจุบันนะคะ จนตลอดไปนะคะทุกภพทุกชาติใน ชีวิตหรือในต่อไปที่คุณจะ ใช้ชีวิตอยู่นะในโลกนี้และ โลกหน้าโลกธรรมโลกจิตวิญญาณนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลความรักของคุณถ้ามีปัญหาอยู่นะคะมันเป็นบ่วงกรรม ก็ใช้บุญใช้กรรมกันไปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวล คนโสดคนม่ายระวังกันถูกปลุกปล้ำถูกใบสั่งโดนจับโดนปรับนะคะ หรือถูกใส่ร้ายป้ายสีคดีความให้ระวังสิ่งผิดกฎหมายใครมาฝากของฝากอะไรให้ระวังหรือใครเอาอะไรมาไว้ในบ้านในช่องของคุณก็ดูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าสิ่งแปลกปลอมสิ่งอะไรมาอยู่ในบ้านในเรือนของคุณให้ดูด้วยนะคะ ไม่รู้ไม่ดูหรือใครมาฝากก็ขอดูขอเปิดนะคะเพราะฉะนั้น ให้ระวัง สิ่งไม่ดีสิ่ง เทาๆนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวัง แหล่งอโคจรหรือหลีกเลี่ยงเส้นทางไว้นะคะถ้าเดินทางไปไหนถ้ามืดถ้าเปี่ยวควรจะปรับเปลี่ยนเส้นทางนะคะ หรือใครอยู่ในโหมดกลางคืนโหมด สายเทานะคะหรืองานกลางคืนหรือปรับเปลี่ยนกะงานก็ได้นะคะหรือทำงานเกี่ยวกับแหล่งอบายมุขแหล่งเทาๆสีเทาๆ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับสายงานสายเทาแล้วกันนะคะไม่พูดเยอะนะคะประมาณนี้แล้วกันพอเข้าใจเนาะก็ระวังการถูกจับถูกปรับอะไรแบบนี้นะคะถ้าระแวดระวังแล้วก็ไม่อาจ จะมีอะไรมาแผ่วผ่านคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวล จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะเป็นเศรษฐีใหม่ หรือรับเงินก้อนใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะได้เงินเกี่ยวกับที่ดินก็ได้นะคะหรือ เป็นนายหน้าขายที่ดินหรือเกี่ยวกับขายอะไรสักอย่างก็ได้นะคะ เป็นตัวแทนเป็นตัวจำหน่ายนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็มีเกณฑ์จะได้ผลกำไร ปันผลได้เงินปันผลนะคะหรือได้ซื้อขายออนไลน์เกิดขึ้นนะคะถือว่ามีเกณฑ์ที่จะทำงาน เกี่ยวกับการค้าการขายได้ดีนะคะเกี่ยวกับความสวยความงามหรือการอยู่การกินอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ หรือการบริการก็ได้นะคะมีเกณฑ์จะได้เงินโดยเสน่หา กู้เงินผ่านถูกหวยถูกรางวัล ถูกแจ็คพอตถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะอาจจะเป็นเศรษฐีข้ามคืนเป็นอภิมหาเศรษฐีกันก็ได้ใครจะรู้นะคะเพราะฉะนั้นเสริมทางบุญแน่นๆนะคะขอบุญขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลมีปู่ นาคราชเป็นต้นนะคะหรือ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบแก้วสารพัดนึกมาให้คุณนะคะจะเสกจะท่องมนต์อะไรก็ขอให้เสริมทางบุญไว้จะได้โดยเสกได้แน่นอนค่ะนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้โปรเจกต์งานใหม่รับงานใหม่แน่นอนนะคะสำหรับผู้ที่ตกงานรองานหรือรองาน ถือว่างานการ กำลังจะบรรลุเป้าหมายหรือเซ็น สำคัญ นะคะหมายถึงเซ็น เกี่ยวกับงานการว่า จะ ตกลงทำงานกี่ปีเซ็นสัญญากี่ปีเป็นต้นนะคะประมาณนี้ละกันนะคะ สนใจดูดวงแบบส่วนตัวก็จะมีค่าครูนะคะแอดไลน์มานะคะ 0639695255 ID Line ben.fm99 นะคะ ID Line นะคะก็เบอร์ใหม่ก็จะเป็น 0834435495 แอดไลน์มาได้เลยนะคะสนใจดูดวงก็ มีในช่องต่างๆช่องทางต่างๆนะคะอจ.เบญจพร พรหมญาณมี2ช่องนะคะในช่อง YouTube นะคะฝากช่องฝากกดกระดิ่งติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวนออกมานะคะก็จะทำใหม่ให้หมดสำหรับ ช่อง ของช่องใหม่นี้ก็ คนติดตามก็ยังไม่มากนะคะก็ฝากช่องด้วยละกันใครที่พบเจอเห็นอาจารย์ก็เป็นช่องเดียวกันกับช่องอจ.เบญจพร พรหมญาณนะคะมี2ช่องนะคะ ฝากด้วยละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ